สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เรื่องสระเอ เราไปเรียนรู้สระเอพร้อมๆกันเลยค่ะ สระเอนะคะ อ่านออกเสียงว่าเอ สระเอเป็นสระเสียงยาว สระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เรามาฝึกแจกรูปสะกดคำกันค่ะ ก เอ เก อ่านว่า ก เอ เก ขอ เอ เข อ่านว่า ขอ เอ เข คอ เอ เค อ่านว่า คอ เอ เค จอ เอ เจ อ่านว่า จอ เอ เจ ชอ เอ เฉ อ่านว่า ชอ เอ เฉ ชอ เอ เช อ่านว่า ชอ เอ เช ซอ เอ เซ อ่านว่า ซอ เอ เซ ตอ เอ เต อ่านว่า ตอ เอ เต ทอ เอ เท อ่านว่า ทอ เอ เท นอ เอ เน อ่านว่า นอ เอ เน พอ เอ เพ อ่านว่า พอ เอ เพ มอ เอ เม อ่านว่า มอ เอ เม วอ เอ เว อ่านว่า วอ เอ เว ลอ เอ เล อ่านว่า ลอ เอ เล ฮอ เอ เฮ อ่านว่า ฮอ เอ เฮ เรามาฝึกอ่านคำสระเอกันค่ะ คำแรกเลยค่ะ กอเอเก ขอเอเข คอเอเค จอเอเจ ชอเอเช ชอเอเช ซอเอเซ ตอเอเต ทอเอเท นอเอเน พอเอเพ มอเอเม วอเอเว ลอเอเล ฮอเอเฮ เรามาฝึกประสมคำสระเอกันค่ะ เอ จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเด็กผู้ชายกำลังแกล้งเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ โดยการดึงผมเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายเป็นยังไงคะ เกเรนะคะ เรามาฝึกสะกดคำพร้อมๆกันค่ะ กอเอเก รอเอ เร อ่านว่า เกเร จากรูปนี้นะคะ คือรูปอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ รูปนี้คือ รูปทะเลนะคะ เราไปฝึกสะกดคำพร้อมๆกันค่ะ ทออะทะ ลอเอเล อ่านว่า ทะเล รูปนี้ล่ะคะ ในรูปคืออะไรคะ ในรูปคือ เทยา นะคะ เราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันค่ะ ทอเอเท ยออายา อ่านว่า เทยา รูปนี้อะไรเอ่ย อ่ะ เราไปอ่านพร้อมๆกันค่ะ วอเอเว ลออาลา อ่านว่า เวลา รูปนี้ล่ะคะ คืออะไรเอ่ย รูปนี้ก็คือ เทพีนะคะ เราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันค่ะ ทอเอเท พออีพี อ่านว่า เทพี เอ จากรูปนี้นักเรียนเคยเห็นไหมคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือ ลิเก เราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันค่ะ ลออีลิ กอเอเก อ่านว่า ลิเก รูปนี้ล่ะคะ รูปนี้ก็คือ เวที เราไปฝึกอ่านพร้อมกันค่ะ วอเอเว ทออีที อ่านว่า เวที ส่วนรูปนี้ล่ะคะ เด็กๆกำลังอะไรคะ หัวเราะเฮฮานะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำว่าเฮฮากันค่ะ ฮอเอเฮ ฮออาฮา อ่านว่า เฮฮา เอ นักเรียนเคยเห็นรูปแบบนี้ไหมคะ นักเรียนจะเห็นอยู่ที่ไหนคะ เก่งมากค่ะ อยู่ตามร้านอาหารนะคะ ก็จะเป็นป้ายบอกอารายการอาหารบอกราคานะคะ วันนี้คุณครูก็จะนำเสนอคำว่าเมนูนะคะ มอเอเม นออูนู อ่านว่า เมนู จากรูปนะคะ เขากำลังทำอะไรอยู่คะ ถูกต้องค่ะ เขากำลังเปิดเพลงนะคะ คนที่เปิดเพลงก็คือ ดีเจ นะคะ เราไปสะกดคำว่า ดีเจ พร้อมกันค่ะ ดอ อี ดี จอ เอ เจ อ่านว่า ดีเจ สำหรับรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเอกสารคอยติดต่อประสานงานนะคะ เราจะเรียกว่าเลขานะคะ เราไปสะกดคำพร้อมๆกันค่ะ ลอเอเล ขออาขา อ่านว่า เลขา สำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณมากๆนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ